10 ดาราหญิงชายชื่อเล่นบอใบไม้ บอกเลยว่าแต่ละคนเป็นดาราแนวหน้าของไทย จะมีใครบ้างมาดูกันเลยครับ 1. ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ดาราสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง แถมยังเป็นขวัญใจของหนุ่มนายณภัทรดาราหนุ่มสุดหล่อ โดยผลงานของสาวใบเฟิร์นนะครับมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นละครชื่อเรื่องว่าสร้อยสบันงา ใบไม้ที่ปลิดปลิว และยังมีภาพยนตร์และซีรีส์ด้วยครับ 2. ไบร์ทวชิรวิชญ์หนุ่มสุดหล่อที่ซีรีส์คั่นกูหรือเพราะว่าเราคู่กันโด่งดังมากๆเลย แถมหนุ่มคนนี้นะครับยังมีผลงานในวงการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงและยังมีความสามารถด้านผลงานเพลงด้วย เช่น มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหม ระหว่างทางเป็นต้น 3. เบลล่าราณีนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษ มีผลงานโด่งดังบนเส้นทางการแสดงมากมาย สาวคนนี้นะครับยังมีผลงานละครมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส กงกรรม พรหมลิขิต ปีแก้วนางหงส์ เพลิงบุญและอีกมากมายเลย ปัจจุบันสาวเบลล่านะครับมีแฟนคลับจำนวนมากเลยครับ 4. แบรี่หรือณเดชน์คูกิมิยะ หนุ่มสุดหล่อนักแสดงและนายแบบลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย เป็นขวัญใจของสาวญาญ่าอุรัสยา ตอนนี้นะครับหนุ่มณเดชน์เนี่ยกำลังจะมีผลงานละครเวทีเรื่องฟ้าจดทรายด้วย 5. โบเมลดา นางเอกสาวหน้าใสดีกรีอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปคิสมีไฟจากค่ายกามิกาเซ่ เป็นขวัญใจของหนุ่มอาเล็กธีรเดชนั่นเอง พระเอกสุดหล่อหน้าตี๋นั่นเองครับ 6. ไบร์ทนรภัทรนักแสดงและนายแบบชาวไทย เป็นที่รู้จักจากเพจ TU Sexy Boy มีผลงานด้านการแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกแก้วกาหลง พิษลักลอยอดีต หน้ากากแก้ว ดวงใจจอมกระบี่ และอีกมากมายเลยจ้า 7 เบสรักวนีหรือเบสคำสิงห์นะครับ ลูกสาวคนสวยของนักมวยชื่อดัง สมรักคำสิงห์อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย ดีกรีเหรียญทองโอลิมปิก ปัจจุบันนะครับทำงานในวงการบันเทิงและทำช่อง YouTube ด้วย 8. บิวกิ้นพุฒิพงศ์เป็นนักแสดงนักร้องนายแบบ ปัจจุบันนะครับเป็นศิลปินสังกัดบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์มีผลงานเพลงมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น You Are My Everything แปลไม่ออกโคตรพิเศษและผลงานเพลงล่าสุดเลยนะครับก้าวก่ายนั่นเองไปฟังกันได้ครับ 9. บอยปกรณ์ปัจจุบันนะครับเป็นนักแสดงอิสระ ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยอยู่สังกัดช่อง 3 และยังเป็นดาราอีกหนึ่งคนเลย ที่จบปริญญาตรีจากจุฬาด้วย ซึ่งหนุ่มบอยนะครับมีผลงานละครมากมายเลย ยกตัวอย่างนะครับ วายุภักษ์มนตา พรพรหมอลเวง กามเทพหรรษาสายลับลิบกรและอีกมากมายเลยครับ 10. บูพงษ์ทิวัฒน์นะครับเป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย มีชื่อเสียงก่อนเข้าวงการนะครับและดังขึ้นไปอีก จากการเล่นละครเรื่องกงกรรมนั่นเองครับ เราจะเห็นเจ้าตัวจากหนังละครซีรีส์พระเอก MV ถ่ายแบบและมีผลงานอีกมากมายเลยครับสำหรับหนุ่มบูพงษ์ทิวัฒน์ที่ทำงานในวงการบันเทิงไทยนะครับ